Smart News กับเติมนะวันนี้ขอเสนอตอนแปลกแต่จริง วันนี้ภาพมาจากรายการ The Insider นะครับหากดูแล้วชอบใจ ผมไม่มีใจให้ใครมีคนให้ Smart News หน่อยนะครับ
ขอร้องเลยนะ มันดึกแล้ว แม่ขึ้นไปนอนเถอะ
แกไม่ต้องมาไล่ฉัน ฉันเป็นแม่แกนะ
ไม่ค่อยเห็นหนุ่มตี๋เจมส์มา ออกอีเวนต์เอาใจแฟนคลับเลยค่ะ เพราะเห็นว่าเจ้าตัวทุ่มเวลาให้กับงานละครเรื่องข้าวบดินทร์แบบนี้แฟนๆเลยคิดถึงแย่เลยค่ะ
ชีวิตของพ่อเหมที่แข็งไปมากแต่จิตใจที่จะทำเพื่อแผ่นดินไม่เคยเปลี่ยนเลย
หากกระผมต้องตายก็ไม่เสียดายชีวิตขอรับ
น้ำใจเช่นนี้ จึงคู่ควรที่จะเป็นทหารใต้ร่มธงของข้านัก
เลยมีคนตั้งฉายาว่าพระเอกไร้ข่าว แถมยังไม่มีอินสตาแกรมแอปพลิเคชันสุดฮิตที่ดาราคนไหนๆเขาก็มีไว้อัปเดตความเคลื่อนไหวกัน เจมส์มาบอกว่าที่ยังไม่เล่น IG เพราะว่าไม่ชอบถ่ายรูป ถ้าคิดจะมีแล้วจะรีบบอกเลย จริงๆมี IG ของทั้ง PR และแฟนคลับที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเรา ด้วยเหตุผลนี้ทำให้มีคนตั้งฉายาว่า พระเอกไร้ข่าว เจ้าตัวขำๆแล้วบอกว่าขอบคุณที่ตั้งฉายานี้ให้ค่ะ แต่จริงๆ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จาก PR ได้ หรือมาหาที่กองถ่ายที่งานอีเวนต์ได้ หลังๆไม่เห็นตามงานอีเวนต์เพราะทุ่มเวลาให้กับงานละคร ส่วนงานอีเวนต์ส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดค่ะ
ความรักและหวงแหนแผ่นดินเกิดเป็นสำนึกที่มีในทุกผู้คน จะเป็นผู้ใดก็รักแผ่นดินได้ทั้งสิ้น
นอกจากจะมีเจมส์มาแล้ว ยังมีดาราอีกหลายคนที่ไม่มีอินสตาแกรมจะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ผมพูดก่อนกลุ่มดาวใหญ่ใหญ่
พระเอกสุดฮอตสุดฮอตของวิก3อย่างณเดชน์คุกิมิยะ เจ้านี้รู้กันดีว่ามีคุณแม่แก้วสุด love ที่คอยโพสต์อินสตาแกรมอัปเดตงาน ข่าวคราว และเกือบทุกอิริยาบถของลูกชายอยู่เสมอ ผ่านทางไอจีของคุณแม่เองคือ @แก้ว_จัง ส่วนของลูกชายนั้นยังไม่พบว่ามีชัวร์ไหมแม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ได้เล่น แต่ก็มีกระแสออกมาว่าแอบเล่นและตั้ง private ไว้ค่ะ
คนอย่างคุณเนี่ยนะ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นด้วยตัวเอง คุณไม่มีทางเชื่อหรอก
นอกจากจะเป็นคุณพ่อและสามีที่ดีเวอร์แล้วเรื่องโซเชียลทางพระเอกเคนธีรเดชก็ยังให้เกียรติภรรยาสาวหน่อยบุษกรเป็นคนดูแล โดยใช้ชื่ออินสตาแกรมว่า @คุณ_จุน ที่คอยอัปเดตความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัววงพัวพันธ์ให้แฟนๆได้ชื่นใจกันเป็นระยะ แม้จะไม่มีอินสตาแกรมแต่นักร้องหนุ่มซุปตาเมืองไทยเบิร์ดธงชัยก็มีแฟนคลับแทบทุกเพศทุกวัยก็อัปเดตกิจกรรมและผลงานต่างๆผ่านทาง Facebook Fanpage ที่ใช้ชื่อว่าเบิร์ดธงชัยให้ติดตามกันได้แทบทุกวันค่ะ
พวกเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน
ออกตัวว่าเป็นคน low tech มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ดังนั้นจึงลืมไปได้เลยว่าเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนอย่างโน้ตอุดม ขวัญใจเด็กแนวจะเล่นโซเชียลอย่างอินสตาแกรมโดยเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงบนเวทีเดี่ยวไปแล้วว่า IG ที่เห็นกันน่ะเป็นตัวปลอมทั้งนั้น
พี่ติ๊กชิโร่ อะไรนะไอ้ที่เขา ใครเป็นคนปลอบโยนใจ
เห็นเป็นหนุ่มวัยวาวุ่น แต่ก็เล่นเซอร์ไพรส์ FC อยู่เหมือนกันค่ะ เมื่อทราบว่าพระเอกวัยโจต่อธนภพหรือว่าต่อฮอร์โมนไม่เล่นอินสตาแกรมซะอย่างนั้น หลายเสียงบ่นอุบว่าเสียดายจัง
มีแต่ครูเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
ไอ้บ้า
จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด